อุบัติเหตุครับ ไม่ไหม้นั่นตัวไหนแม่นวะครับ คนยังพอได้ออกด้วยนะ ตอนนี้รถมาทางผีได้บาทนี่ไฟบ่ตั้งให้ โอ้ใส่รถใส่ถนนระมัดระวังด้วยครับช่วงนี้ครับ
พักทำงานเนาะ ผมนอนอยู่จนกระเดือดเลย
โอ้ยรัวจนมุนเนาะ พอดอกได้หรอบ่ครับ พอดอกแล้วบ่
ผมยังไม่รู้เลยของผมลงมาเนี่ย
ยังพอได้ออกหรอมั้ง
ไม่รู้ว่าเป็นไง เจี๊ยบเจี๊ยบ พี่ พี่ พี่ครับ
เขาจะช่วยเขาเนี่ย
พี่คน
มาจากคนมาจากคนครับมาจากคน
พี่ครับ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ผมนี่ครับ
นั่นน่ะบ่โทรศัพท์เพิ่นน่ะมีอยู่
โทรศัพท์
บ่แท็บเล็ตเพิ่นน่ะ
โทรศัพท์ผมโทรศัพท์ผม
โทรศัพท์เพิ่นไม่อยู่เดี๋ยว
โทรหาพี่น้องเพิ่นนะ เพิ่นมาจากคน
น่าจะมา เดี๋ยวเป็น
จับบ่ได้แล้วครับ
เฮ็ดยังบ่ได้เหรอ
เฮ็ดทำก็ได้ครับเดี๋ยวรถกู้ภัยกำลังมาครับตอนนี้ครับกู้ภัยประจักษ์สองห้องออกมาแล้ว
ผมแจ้งมาแล้วผมแจ้งไปแล้ว
ครับประจักษ์สองห้องเราออกมา
เอาออกบ่ได้เลย
น่าจะเมาด้วย
เป็นแม่ผู้เดียววะนะ
จังหวะเนี้ยมึงผู้ใดล่ะเนี่ยมึงเจ้าซ่องมึงหรอบ่มาผู้เดียวบ่
งั้นผู้เดียวครับผมซองมาให้มีเป็นผู้เดียว
ฝั่งนั้นล่ะดูได้
มันมีสติยันมัน
ฟังนั่นฟังนั่นซ่องมึงฟังนั่นเพื่อมีคุณ
มันส่องไม่เห็นนะกระจกมันมืดอ่ะ
มีบ่มีบ่
มันไม่เห็นนะผม
โอ้มันเสื้อผ้า
มันมืดนะ เพราะว่าเสื้อผ้ามันบังไปทางนี้นะ
ศรีสะเกษทะเบียนศรีสะเกษตัวนี้ เฮ้ยว่าคนบ้านข่อย
มาคนเดียวเลยครับ เรามีเสื้อผ้าแป๊บนึงรู้ครับว่าติดครับเดี๋ยวรอรถกู้ภัยแป๊บนึงครับ
แป๊บนึงนะครับ
เราเครื่องมือเราไม่มีครับรอกู้ภัยแป๊บนึงครับผม
จับบ่ได้แล้ว
ตอนนี้พี่รู้สึกตัวดีนะครับ ไหนนะครับ
แกบอกว่าแกขยับตัวไม่ได้
ขยับบ่ได้ครับขยับบ่ได้
เดี๋ยวมันต้องใส่เครื่องมือครับมันต้องใส่เครื่องมือใจเย็น
ๆนั่งอยู่ใกล้ๆไม่ได้ยินแกพูดเหมือนอยู่นี่แกยินคุณ
อืม
ตอนนี้พี่รู้สึกตัวดีทุกอย่างนะครับ ครับผมครับแป๊บนึงครับ
ขยับบ่ได้
เดี๋ยวกู้ภัยมาครับแป๊บนึงครับ น้ำกรดของแม่มันตามด่ากัน
รถผู้เดียวครับเนี่ย พี่ พี่ครับ พี่คุยกับผม บ่อยๆนะครับพี่ ครับครับครับพี่เดี๋ยวอีกหน่อยครับพี่อีกหน่อยอีกหน่อย
เจ้าไปใส่ไอ้ต้อย
แล้วมาแต่ใส่ล่ะแต่เพื่อน
บ้านอยู่
<laughs>
พี่มา
ของอะไรที่ว่าเจ้าเป็น
พี่มาที่ไหนครับเนี่ย พี่มาจากไหนครับ ตรงห้อง ตรงห้องแล้วพี่จะไปไหนครับเนี่ย จะไปพระราชบังควร พี่เป็นคนพระราชบังควรใช่ไหมครับ พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
แกแจ้งญาติแล้วบอก
ลางโลกติดไม่ได้
พวงมาลัยพวงมาลัยอัด
พวงมาลัยอัดเด็ก
พี่คุยกับผมก่อนนะครับพี่
สำหรับครับกู้ภัยมาแล้วให้กู้ภัยเพิ่นเคลียร์เนาะ เสียด สะตั้งแต่พีเลยตัวนี้ เดินทางต่อเราครับ กู้ภัยมาแล้ว ใช้รถใส่ถนนระมัดระวังครับ ช่วงนี้ครับ เทศกาลช่วงเทศกาลรถหลายครับ